ก็มันสุดยอดแต่ก็ตั้งทำมาพอต่อยี่สิบสี่มันได้อย่างนี้ไหมเล่าเขาบอกโหยาอะไรมาตามกันมาเอาลืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูที่ไรงกงีกงกงีกเนี่ยโดนยาตัวนี้เข้าไปแล้วมันแจ่มเห็นไหมเล่า
โอ้ยรวงครับรวง
เนี่ยพอออกปุ๊บงอมเลยก็ดูสิเนี่ยไปก่อนๆจนพันเนี่ยมันจะไม่ได้ยังไงเนี่ยทุกทีเนี่ยลวงห่างก็ร้องก้องแกง
ฮะ
ทำไม่ดีเขาก็ไม่เอาแล้วทีเดียวก็เห็นกันเนี่ยตาเนี่ยจะไปโกหกอะไรเนี่ยเนาะเห็นไหมเล่า
เออ
ต้นนี้มันแก่งเห็นไหมล่ะต้นใหญ่เห็นไหมต้นมันใหญ่เนี่ยมันอย่างก็เขาปีเนี่ยต้นมันโตเนี่ยแล้วรวงมันจะไม่ใหญ่ยังไงเนี่ย
เออ ครับ เออ โอ้โหรวงมันใหญ่มัน
ยังไงเลย เออแล้วแง่ก็ที
มันทำไมมีแต่เม็ดแต่งไม่มีเม็ดลีบเลย
สมบูรณ์ยันโคนเนี่ยมันแล้วน่ะทีนี้ของเรามันแต่ง เต็มรวงเลยเนี่ยแต่ปีนี้คิดว่าจะได้ถึงแปดตัน
ทำไมเชื่อได้ถึงแปดตัน
ก็มันดีเสมอเลยแล้วไม่มีดีดหันมาใช้กันสักหน่อยแค่ไม่พอปุ๋ยลูกเดียวหรอกเนี่ยประหยัดต้นทุนไปเยอะก็มันดีเกินคาดอะสิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมธนงคีเคครับได้เดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรครับอำเภอบึงนารางครับมาพบกับเกษตรกรสวัสดีครับอบตครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับอ่าไม่ได้โม้
เพราะยาตัวนี้ไม่ได้คุยโม้ไม่ได้โม้
<laughs> พื้นนี้กี่ไร่ครับอบต
พื้นนี้ก็หกไร่
หกไร่นะเป็นข้าวพันธุ์อะไรตรงนี้สิบนะ
ครับ จัดมินเบอร์ยี่สิบ
แปลงนี้ใช้เป็นหนแรกเนาะ
คนแรก
แปลงนี้ครับได้ข่าวว่านำผลิตภัณฑ์เรามาใช้เนี่ยคราวที่เรามาถ่ายทำตั้งแต่ใช้อ่า บีซอยพัด
บีซอยพาร์ท
ครับ
ครับบวกกันกับ
บีออร์แกนิก
บีคนเดียว <laughs> คนใจลืมบวกคู่กันตอนทำก็เอาผสมน้ำยี่สิบลิตรใส่ลงไปแล้วก็หยดหยดหยดไปเรื่อยหยด
อืม เออ
ปั่นไปหยดไป
ครับ
แล้วผลตอบแทนมันก็ดีดินมันฟู
เออ
ทำให้งามขึ้น
เออ
ข้าวสมบูรณ์รากรากจะยาวกอจะใหญ่
อ่านี่ไอ้แปลงเนี่ยปกติแล้วคือข้าวดิบเยอะมาก
โอ้โหทำอะไรไม่ได้มีแต่ข้าวดีด
อืม
ได้สี่ตันสามตัน
เออ
แต่ปีนี้คิดว่าจะได้ถึงแปดตัน
ทำไมคิดว่าได้ถึงแปดตันเอาต่อ
ก็มันดีเสมอเลยแล้วไม่มีดีดไม่มีข้าวดีด
แสดงว่าไอ้ตัวบีซอยเนี่ยมันช่วยลดข้าวดิบได้เยอะไหม
เจ็ดสิบแปดสิบมันน่ะคิดในใจนะแต่ก่อนนี้มันจะมองเห็นมีได้ดีดเลยตัดกันไม่ไหวตัดไม่ชืนะ
อ มแต่ตอนนี้เรามองไปมันสะอาดมาก
ครับ
ปกติคราวที่แล้วได้กี่ตันนะ
บางทีก็สี่ตันทีก็สามตัน
แต่หลังจากที่นำผลิตภัณฑ์เราบีซอยพัท
ข้าวดีด บีเจพาร์ทผสม
บีออร์แกนิกมาใช้
ครับกับ
สิ่งที่ได้ครับท่านผู้ชมครับเรามาวันนี้ครับจัดมินเบอร์ยี่สิบปกติเนี่ยนะครับชะแงะทีก็จริงแต่ไม่สั้น
เม็ดสั้นเม็ดป้อม
อ่าเม็ดป้อม
เม็ดเล็กๆแต่ของเราดูสิพอโดนยาเข้าไปอ่ะ
เออ
เม็ดใหญ่รวงยาวเนี่ยแก่แล้วเนี่ยไม่อยากขี่ไม่กี่วันเนี่ยมันดูเม็ดยาวเม็ดยาวเม็ดป้อม
โอ้โห อ่า ฮะ อันนี้มันใช่เจ็ดมิลไหมอบต
แต่แต่ ใช่
มันทำไมมีแต่เม็ดแต่งไม่มีเม็ดลีบเลย
สมบูรณ์ยันโคนเนี่ยมันแล้วน่ะสมบูรณ์ยันโคนเลยเนี่ยทีนี้ของเรามันแต่งเต็มรวงเลยเนี่ย
ครับ อ่า
ยี่
วิธีใช้เริ่มต้นใช้ยังไงบ้างครับ
อ่าอันคู่นึงก็ใส่บิ๊กบิ๊กอะไรนะไอ้บีซอยพาด
ดีซอยพัด อ่า
ผสมน้ำก่อนก่อนปั่นนะปั่นไปทิ้งไว้ทิ้งไว้สิบวันสิบเอ็ดวันก็มาย่ำ
อ่า อ่า ครับ ย่ำ
ย่ำหวาน
อ่า
อ่าแล้วก็ฉีดตะคุมไม่ใช้ตัวนี้แล้ว ไม่ใช้บีบีออร์แกนิคพาร์ทแล้ว
อ่า อ่า
ก็พอ หว่านปุ๋ยปุ๊บก็ฉีดยี่สิบวันก็ฉีด
หมายถึงครับเราเราได้ใช้บีซอยเนี่ย
อ่า
หมักฟางไว้สิบวันก็หว่านข้าวข้าวก็ขึ้นมาละ
มา ขึ้นแล้ว
เราก็ฉีดยาคุมข้าวก่อนพอเราไปฉีดช่วงใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยก็
ข้าวประมาณกี่วัน
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันหว่านปุ๋ยเสร็จก็ฉีดบีซอยเข้าไปเลย
เออ
ยี่สิบไร่ต่อฝานึง
อ่า
ก็หกไร่นี่ก็ครึ่งฝาห้าสิบซีซีประหยัดที่สุด
ครับ เหรอ
ลดลดการผลิตไปได้เยอะ
เออ
เกษตรกรต้องเนี่ยมัวไปทำยังไงอยู่ทำไมไม่เอา
เออ
เนาะลดต้นทุนแล้วได้เห็นไหมแล้วนี่เห็นรวงไหมแล้วนี่
ครับ โอ้โหใช่ไหมฮะ
โอ้โห นะ อ่าไม่ใช่โม้เนี่ยมาดูเลยเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวมาโม
อ่า ตอนนี้เราใช้ใช้กี่ครั้งนะครับคราวนึงเลยอ่ะ
อันนี้ อ่าขาวนึงก็สี่ครั้ง
เออเราฉีดพร้อมอ่า
สี่ครั้ง หว่านปุ๋ยก็ฉีดหว่านปุ๋ยก็ฉีด
เออ เออ
พอท้อง
เออ
พอท้องกลมคลอดก็ฉีดทีนึงก็ตั้งทำมาโอ้โหพศยี่สิบสี่สามเกียนไม่ไม่เคยได้ห้าพอมาคราวที่แล้วก็ไม่ได้เนี่ยคราวที่แล้วก็ได้ห้าก็เกียน
เออ
เนี่ยไอ้ตัวนี้มาฉีดล่าหน่อย
ครับ
พอมาคราวนี้เต็มที่เลยสี่ครั้งเนี่ยดูมันได้ผลผลิตเป็นยังไง
ข้าวเนื้อนาคือหกตันเนี่ยมันก็โหสุดยอดละ
หกตันได้อยู่ได้อยู่แล้ว
เออ
ได้อยู่แล้ว
แล้วคิดยังไงมันถึงได้แปดเกวียนเอาอะไรมาการันตี
ข้าวมันสมบูรณ์แล้วมันแล้วมันละแงถี่น้ำหนักมันดี
อืม เออ
อ่ามันได้ยาตัวนี้เข้าไปมันเต่งถึงโคนเพิ่มผลผลิตขึ้นมาแล้วมันน้ำหนักมันก็คงจะได้
ครับ
แต่ก็กะดูตั้งแต่ทำมาไม่เคยมองข้าวอย่างนี้เนี่ยมองดูใครก็มองดูก็มองตาออกเนี่ย
เหรอ
ข้าวมันดีมองเห็นเลย
โอ้ท่านผู้ชมครับดูนะครับดูเม็ดนะครับไอเนี่ยคือจัสมินจริงเหรอ
ครับจัดมิน
ผมไปถ่ายมาหลายแปลงนะครับมันก็ไม่เคยเห็นแบบนี้จัสมิน
อ่าอ่า ก็จัดมินมันจะละแงถี่นะแล้วเม็ดเล็ก
อืม อืม
แต่ของเรามันมันเม็ดเล็กแล้วเม็ดมันใหญ่แล้วพองฝาเลยไหมเนี่ยเต็มมันเนี่ย
ครับ เออ
มันโดนยาเข้าไปเนี่ยมันโดนยาตัวนี้เข้าไปแล้วมันแจ่มเห็นไหมเนาะ
โอ้ยหลวงกับหลวง
เนี่ยพอออกปุ๊บงอมเลย
ยัง
ปกติออกมาจะต้องดูอยู่งี้ก่อน
เออ
จะมีน้ำนมก็จะงอม
ครับ
นี่ออกมากระดูอาจารย์ดูแล้วงอมแล้วเนี่ยสิบห้าวันหรือยี่สิบวันฉีดเขาได้เลยบางคนก็ ไม่เชื่อ
อืม
ทีนึกขึ้นได้เอามาฉีดแล้วมันจะไม่ได้ดียังไง
อืม
ไม่ตั้งใจทำอ่ะ
หวานหนาเลยไหมหรือว่าแตกกอ
มันแตกกอข้าวมันแตกกอแล้วต้นใหญ่
โอ้โหต้นมันใหญ่มากครับผู้ชม
ต้นมันใหญ่
เอาตอนรับ
มันบิดแล้วมันแน่นเลยอ่ะมันแน่น
ยังไงครับผม
นี่เห็นไหมเนี่ยต้นมันใหญ่รวงมันต้องใหญ่เห็นไหมแล้วเนี่ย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 ดูที่ไหนงกงีกงกงีกเนี่ย
เออ งกนี่แปลว่าอะไร
น้ำหนักนี่น้ำหนักเห็นไหมแก่เนี่ยแก่เต็มโค้งมันน้ำหนักบางอันก็ไม่เต็มแล้วเบอร์ยี่สิบนี่จริงๆนะไปโดนยาตัวนี้เข้าไปมันจะรีบเยอะ
อ๋อ เหรอ
แล้วแง่มันยัดก็เห็นกันเนี่ยตาเนี่ยจะไปโกหกอะไรเนี่ยเนาะก็ดูเนี่ยไปก้อนๆเป็นพันเนี่ยมันจะไม่ได้ยังไงเนี่ยทุกทีเนี่ยล้วงห่างก็ร้องก้องแกง
ฮะ เออ
ล้วงไม่ทียิบอย่างเงี้ยตรงไหนไหมมันยังแตกคอแน่นตึ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วมองดูทิวเห็นไหมแล้วเนี่ยมันข้าวมันไม่ดีมันจะไม่อย่างเงี้ยขนาดข้างๆมันดีอย่างนี้ตรงกลางไม่ดียังไงเนี่ย
อืม อ่าเริ่มแก่แล้วเอามาให้ดูเด็ดมาให้ดูหน่อยดิยังไงครับ
แก่แล้ว เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกับเต่งทั้งนั้นนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
เออ เออ
เม็ดเต่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
อ
เห็นไหมมันไม่มันแก่หมดแล้ว
ื ม ใช่ไหม
อืม
ที่บอกแกแปดเกวียนนี่นะ
ครับมันได้มันได้ดี
เห็นว่ามีคนมาหาเยอะ
ครับ
แล้วเอาไปใช้เป็นไงบ้างคนเอาไปใช้ครับ
ติดตามมาเลยบอกว่าตอนนี้เกี่ยวกับอะไรมั่งแล้วมันได้เท่านามั่งเลยนามั่งดีมันก็ดีข้างๆนาเขาก็ถามกันว่าใช้ยาอะไรบางคนก็ไม่บอกผัวไม่บอกบอกต้องบอกเขา
อืม
มันจะได้ได้เท่าๆกันมันเหมือนกัน
อืม
ถึงไปบอกไปถามเมียเมียบอก
ครับ อืม
มากันเลย บอกรู้จักบางทีก็หลงมาถามบ้างอบตเทพตรงไหนจะเอายาไอ้เราก็บอกว่าถ้าผมไม่มีก็สั่งบริษัทก็ได้
อืม อืม อืม
สั่งอาจารย์ก็ได้เนาะไม่ต้องรอ
เออ ครับ
สิบห้าวันฉีดสิบห้าวันฉีด
ได้ข่าวว่ามีคนมาของเราไปใช้เชื้อรากินยุบมันคือ
ครับ กินยุบเลยแล้วฟื้นแล้วให้ไปดูมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกัน
ทำยังไง
ก็เอาตัวนี้ฉีดให้เขาฉีดบอกเขาฉีด
ผสมผสมเชื้อราฉีดหรือว่าไง
ไม่ให้ใส่เชื้อราเอาของเราอย่างเดียวเลยยาเก่งมันต้องลอง
เออ
อ่าแล้วของเราเก่งจริงๆซะด้วยก็แตกขึ้นมาใหม่ออกรวงเลยอย่างดีอย่างดีเลยแต่เขาเกี่ยวจะพาไปดูเขาเกี่ยวซะแล้วเขาบอกโอ้โหยาอะไรเงี้ยแกว่ายาเทวดาไง
จริงไหมอบต
ก็ถึงว่าไม่แบบเขาเกี่ยวซะแล้วไงก็จะให้พาไปดูเออเขาเกี่ยวไปซะแล้ว
อื มหลายเจ้าไหมแบบนี้หลายเจ้าไหม
ขนาดเกี่ยวไปแล้วก็ยังได้สิบสิบห้าเกียนยี่สิบไร่
เหรอขนาดเชื้อรากินยุบเลยเขารู้จักเราช้าไปหรือว่าไง
อ่าอายุ ยุบเลย เขารู้จักชาวช้าไปเขาก็คนบ้าเหมือนผมเหมือนกันอ่ะโอ้ฉีดเลย
เออ ครับ
แล้วไปแล้วมีจริงๆเขาบอกโหยาอะไรมาตามกันมาเอาลืม
อืม
ยาหมด
อืม
อยากจะให้ชาวนาเนี่ยหันมาใช้กันสักหน่อยแค่ไม่พอปุ๋ยลูกเดียวหรอกเนี่ย
อืม
นะใช้แล้วจะประหยัดต้นทุนไปเยอะลองลองสักสิบไร่ก็ได้สักขวดก็ได้อ่าให้ทดลองดู
อืม มันเก่งเชื้อราจริงไหมอบต
เนี่ยผมทำเนี่ย เก่งยอมรับคุยโม้ได้เลยคุยได้เลย
เหรอ
ไม่ได้โม้คุยได้เลยเชื้อรานี่แน่นอนผมว่า
เหรอ เขาเล่าให้ฟังไหมเป็นไงเอาไปฉีดมะพร้าว
เขาบอกว่ามันแตกจันดีมันออกจันดีมาก่อนมันจะออกมาตูมอย่างนี้
อืม อ่าอ่า
ตูมแล้วก็หลุด
เออ
อันนี้ออกมาจันมันจะออกขาวบุ๊บแบกมาเลยลูกเยอะ
เออเออ
แล้วมาเอาอีกบอกไม่มียักเหลือครึ่งขวดให้ไป
อ
ให้ไปเขาก็ไปเมื่อเช้านี่นะ
ืม ครับผม ตั้งแต่คลิปอบตออกไปอากาศไปนะคนดูนะเป็นสิบล้านคนเนี่ยได้ช่วยเกษตรกรหูนับแสนคนที่เอามาใช้นะครับ
อ่าอ่า
พูดเป็นเสียงเดียวครับว่าต้องขอบคุณอบตสุเทพ
ครับ
วันนั้นที่เราบอกไม่ได้โม้และหลังจากนั้นครับเกษตรกรได้นำตัวนี้ไปใช้ตอนนี้นับล้านขวด
ไปทั่ว
อืม
ไปทั่วสุโขทัยโน่นอยุธยาโน่นนี่ไอหัวดงนี่พิจิตรเนี่ยอู้เยอะแยะหลายคน
ครับท่านผู้ชมครับมาดูตรงนี้ครับข้าวดีไม่ดีดูตรงไหนครับอบตยังไง
ข้าวดีข้าวดีไม่ดีมันดูที่ต้นนี่เห็นไหมล่ะ
เออ
ต้นนี้มันแล้วแก่งเห็นไหมล่ะต้นใหญ่เห็นไหมต้นมันใหญ่เนี่ยมันอย่างก็เข้าปีเนี่ยต้นมันโตเนี่ยแล้วรวงมันจะไม่ใหญ่ยังไงเนี่ย
เออ ครับ เออ โอ้โหลวงลวงดู
เห็นไหมล่ะมันง้อมเลยเนี่ยออกรวงมาไม่วายเกสรเนี่ยพอวายเกสรง้อมเลย
ลองวัดรวงดิวัดรวงดิอบต โอ้โหรวงมันใหญ่มัน
อย่างไงน่ะเลย เออแล้วไงก็ทีผมผมทำตลอดอะเบอร์ยี่สิบ
เม็ดนึงเนี่ยประมาณกี่อ่ะรวงประมาณกี่เม็ดเนี่ย
ไม่ได้นับสักเทีย
สองสามร้อยเม็ดได้ไหม
สองร้อยก็พอมั่งสามจะรวยไป
อืม <laughs> ข้าวมันดีเพราะอะไร
เม็ดมันเต่ง ดีเพราะออร์แกนิกพาร์ทก็ไอบีซอยพาร์ทบวกบวกกันนะ
นี่คือเสียงยืนยันจากอบตสุเทพครับที่ได้นำบีออร์แกนิคพลัสบีซอยพลัสมาใช้กระนาแปลงนี้ และพูดบอกว่าตั้งแต่ทำมานะครับอายุป่านนี้
อ่า
ไม่เคยเห็นข้าวสวยขนาดนี้
อ่า
แน่นต้นใหญ่ต้นแข็งโรคไม่กวน
ครับ
และกล้าการันตีว่าจะได้ถึงแปดตันหกไร่
ต่อไปนี่ผมไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
ทำไมอ่ะ
ใช้บีซอยก็ไอ้นั่นอย่างเดียว
ยาหนอนไม่ได้ใช้เลยเชื้อราไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย ไม่ใช้เลยเพราะมันไม่มีหนอนเนี่ยมันไม่มีหนอนมันใบมีหนอนมันใบใบมันจะผุมันจะนั่นเลยเนี่ย
อ๋อไม่รู้นะเป็นจัดมินถ้าไม่บอกเนี่ย
ไม่มี เขาเขาเขาบอกอีกคราวก่อนผมเข้ามานะเขาบอกไม่ใช่ครับไม่ใช่เบอร์ยี่สิบแกมันโกหกเอาก็แล้วไป
อืม อืม
เขาไม่เชื่อเนาะก็แล้วไป
อืม ฝาก บีออร์แกนิคพลัส นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่อบต.สุเทพเรียกว่า
ยาเทวดา
ยาเทวดาทำไมตั้งชื่อแบบนี้ครับอบต.
ก็มันสุดยอดอะก็ตั้งทำมาพอสอยี่สิบสี่มันได้อย่างนี้ไหมเล่า
ตอนนี้มั่นใจขนาด
มั่นใจร้อยเกินร้อย
อืม
ให้สองร้อยสามร้อยให้พันทั้งนู่นให้พันเปอร์เซ็นต์มันมันประทับใจ
ทำไมอ่ะ ข่าวยังให้ร้อยบวกร้อยเองนะ
อ่าเอาให้พันก็ได้ให้
ทำไมครับ
อ้าวก็มันดีเกินคาดอะสิ มันดีเกินที่เราจะมองเห็นไหมแล้วเนี่ยเห็นก็ตาเนี่ย
อืม ไม่ใช่เราคนเดียวที่มันดี
อ่า
คนที่เอาไป
มันทุกคนเนี่ยเอาไปบอกเออดีกลับมาเอาหมดเอาถ้าไม่ดีเขาจะเอากลับมาเอาทำไมอ่ะ
เออ
ถ้าไม่ดีเขาก็ไม่เอาแล้วทีเดียว
โอ้โห
มันจะไม่ปลื้มใจยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับว่าจะได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่หรือไม่ครับเดี๋ยวรอชมครับท่านผู้ชมครับ